เราเนี่ย เขา ไปดาวอังคารไปดาวอื่นมาแล้วแต่ความแตกต่างของประเทศเหล่านั้นกับประเทศเราคือเรามีความก้าวหน้า มีความที่กำลังก้าวหน้าและมีอดีตที่เป็นวัฒนธรรมอย่างที่เราพูดถึงเรื่องกินเจนะ
ค่ะ
เพราะนี่คือพี่น้องชาวจีนมาจากประเทศจีนยังมารักษาประเพณีไว้จำลองประเทศจีนที่เยาวราชเลยนะที่นั่นเขาว่าชุมชนชาวจีน หรือว่าเป็นส่วนที่เหมือนกับอยู่ในเมืองอื่นทั่วโลกเป็นอย่างเงี้ยเราไปหาดูแล้วว่านี่คือความแข็งแกร่งของวัฒนธรรมไง
ครับ
ให้เห็นลูกหลานมาสืบต่อสืบทอดจิตวิญญาณอุดมการณ์การใช้ชีวิต เมื่อกี้คุณสว่างพูดถึงชาวพุทธเนี่ยนะ
ค่ะ
อายุศาสนาพุทธเรามา 2,600 ปีแล้วนะพูดถึงการกินเจคุณขวัญครับแล้วคุณสว่างครับคือช่วงเนี้ยคนที่เดือดร้อนนะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าท่านต้องเสียสละนิดนึงคือท่านที่ไม่ได้กินเจด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ยท่านไปตลาดแม่บ้านอาจจะบ่นให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมผักมันจะขึ้นราคาทำไมผักมันเพิ่มขึ้นตรงโน้นเพิ่มขึ้นนิดนึงก็ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคนกินผักหรือคนกินเจเอง
ค่ะ
สองก็คือเหตุผลก็คือว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยช่วงนี้น้ำมาเยอะบางพื้นที่น้ำท่วม แล้วพืชผักบางอย่างเนี่ยเวลาเจอความชื้นเนี่ยมันก็จะเน่าเร็วการขนส่งมาตลาดก็อาจจะมีการปลอกออกแล้วก็เหลือไม่มากก็จึงเป็นเหตุที่หวังว่าพี่น้องที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยจะได้เห็นใจแม่ค้าก็จะได้โอกาสได้สตังค์เพิ่มมากขึ้นนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็ พี่น้องชาวสวนก็จะสามารถขายของได้ด้วยของอาจจะขาดตลาดในบางอย่างบางสินค้านี่เป็นเทศกาลกินเจที่เราหวังว่าจะได้ประโยชน์ตอนนี้มีเทศกาลกินเจมากกว่านั้นคือว่าในเมืองใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเสริมกันเช่นที่พูดถึงหาดใหญ่
ค่ะ
ที่สงขลาที่ภูเก็ตที่จังหวัดตรังที่กรุงเทพนอกจากเยาวราชแล้วเนี่ยมีเทศกาลกินเจที่ไหนฮะที่เมืองทอง คนที่เขาทำอาหารเจเนี่ยมันจะได้ประโยชน์มากเขาขายคนรู้จักกันพรรคพวกเรานะเขาบอกว่าผมไปขายอาหารเจส่งมาทางไลน์ทางเฟซบุ๊กให้ดูเขาบอกอนุโมทนาด้วยแล้วก็บอกงี้นะ
ค่ะ
แทนที่คุณจะไปขายเนื้อสัตว์เหมือนเดิมเนี่ยกลับมาขายอาหารเจเขาบอกตลาดสะพัดรถไม่มีที่จอดเหมือนกันนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นด้วย
ค่ะคุณสว่างมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้น
ค่ะ
ทำให้อะไรสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยคือดูแล้วมันสวยงามนะฮะไม่ว่าประเพณีจีนหรือประเพณีไทยก็แล้วแต่ทุกคนก็ยังอยู่กับประเพณีของไทย และชาวจีนก็อยู่กับประเพณีชาวจีนเรายกตัวอย่างไม่ว่าศาสตร์จีนตรุษจีน
ค่ะ
หรืออะไรประมาณนี้ก็คนจีนทั้งหมดเนี่ยก็จะให้ความสำคัญนะฮะยิ่งตรุษจีนด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับชาวจีน
ครับ
และสำหรับผู้ใช้แรงงานเพราะส่วนมากเนี่ยนักธุรกิจหรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นชาวจีนมากกว่าพอถึงตรุษจีนเอาแล้วเราเตเอียปีนี้นี่จะได้เตเอียเท่าไหร่
ค่ะ
นะนั่งคิดกันแล้วเตเอียเขาจะจ่ายกันเดือนไหนวันไหนวันไหว้วันไหนวันจ่ายพอถึงวันไหว้แล้วเอาละ
ค่ะ
พอถึงวันจ่ายปั๊บรู้แล้วเดี๋ยวต้องได้แน่ๆว่าจะได้กี่เดือนจะได้ยังไงกันแล้วเงินเดือนขึ้นไหมค่าแรงขึ้นหรือเปล่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
คือเราเคยเป็นลูกจ้างมาแล้วเคยเป็นทำงานมาเราก็มีความหวังตรงนี้เหมือนกันในขณะเดียวกันตอนนี้เราเป็นผู้บริหารเราก็รู้ว่าพนักงานหรืออะไรเนี่ยเขาก็หวังตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่า ดีใจนะ เราจะได้เอียนะเราจะได้โบนัสถ้าคนไทยก็ข้าราชการก็เขาเรียกว่าโบนัสปลายปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใหม่นะสิ้นปีแต่คนจีนก็ช่วงระหว่าง กุมภามีนาเนี่ยประมาณเนี่ยจะเป็นช่วงตรุษจีนมันไม่แน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ศาสตร์จีนเนี่ยศาสตร์จีนไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่คนไทยนี่จะถือว่าวันตรุษไทยนี่ก็เป็นวันน่าจะเป็นวันสงกรานต์
วันสงกรานต์ใช่
ตรงกลาง
นะ
ค่ะ
ครับ
วันสงกรานต์นี่ถือว่า
ครับ
ก็ แรงงานต่างๆก็จะกลับบ้านหมดกลับทีมเป็นอาทิตย์
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมันก็กระทบกระเทือนมาถึงพวกอุตสาหกรรมที่เป็นผู้ผลิตชาวจีนเนี่ยพอพนักงานกลับบ้านหมด
ค่ะ
ก็ต้องให้ บางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยตรุษจีนเนี่ย พวกอุตสาหกรรมหรือโรงงานที่เป็นชาวจีนเขาจะหยุดประมาณ7วันหรือ 6วันแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วว่าตรุษจีนเนี่ยไม่หยุด
ค่ะ ไม่หยุดหยุดสงกรานต์แทน
จะมาหยุดสงกรานต์ทีเดียวเพราะมันจะช่วงมันจะใกล้ๆกันถูก
ค่ะ
อ๋อครับ
ไหมฮะมันก็จะเลยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องการทำงานเรื่องการผลิตอะไรนิดหน่อยก็เลยเปลี่ยนมาก็เป็นการปรับตัวแล้วก็คนไทยเนี่ยชาวอีสานหรือต่างจังหวัดเนี่ยพอมาทำงานกรุงเทพพอถึงช่วงสงกรานต์เนี่ยก็ต้องกลับอะไรก็ฉุดไม่อยู่จะให้พิเศษกี่แรง3แรง4แรงก็ไม่เอาขอกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสงกรานต์นี่ฮะคือประเพณีเนี่ยทั้งไทยเนี่ยทั้งจีนเนี่ยมันมีความสำคัญมากหลักใหญ่ๆเลยของจีนก็คือวันตรุษจีน นะฮะศาสตร์จีนก็ถือว่าที่สอง
ค่ะ
แล้วรองลงมาก็คือไหว้พระจันทร์แล้วก็มากินเจนะที่หลักๆนะฮะแล้วก็รู้สึกไทยนี่ก็จะมีสงกรานต์
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าโอเคเป็นประเพณีที่ใหญ่สุดแล้วก็เป็นประเพณีที่ต่างชาติรู้ว่าถ้ามาเที่ยวเมืองไทยตอนเดือนเมษาแล้วเป็นสงกรานต์เนี่ยสนุกแน่
ได้เปียกน้ำกันแน่
เราจะเห็นถนนข้าวสารเห็นไหมฮะพวกต่างชาติเนี่ยจะมากันตลอดถ้าตรุษ
<laughs> ค่ะ
ครับ
จีนแล้วมาเล่นกันน่ารักนะ มันเป็นภาพที่สวยงามออกมาในการท่องเที่ยวนะเพราะในการท่องเที่ยวเนี่ยพอสงกรานต์ปั๊บ
ค่ะ
คนต่างชาติจะมาเที่ยวเยอะ แล้วก็จะเล่นน้ำกัน
ค่ะ
พอไปต่างประเทศพอคุยกับต่างชาติเขารู้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยสนุกสงกรานต์
ค่ะพูดถึงประเทศไทยเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะคะคุณสมหวังพรสคือว่าเรามีเทศกาลมีความรื่นรมย์เนี่ยเกือบจะแทบทุกเดือนเลย
ครับ
ครับ
เป็นทุกๆเดือนที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวชมในประเทศในจังหวัดต่างๆรวมไปถึงในเทศกาลต่างๆได้
ครับ
อย่างช่วงมกราคมเนี่ยช่วงไล่มาทีละเดือนเลยนะมกราคมเนี่ยจะเป็นช่วงปีใหม่ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ไหมปีใหม่สากลแต่ว่ายังอยู่ในช่วงหนาวนิดๆของเมืองไทย
ครับ
ครับ
ตามเชียงใหม่ตามดอยเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ มกรากุมภามาถึงทางเมษาเนี่ยเราก็มีสงกรานต์
ครับ
ครับ
ให้เขามาเที่ยวเปียกน้ำได้ทั่วทุกจังหวัดเลยในประเทศไทยนะคะจนมาเนี่ยค่ะกลางปีเนี่ยก็ยังมีเทศกาลมีตรุษจีนมีอะไร เนี่ยค่ะมีในเรื่องของกินเจเนี่ยค่ะที่เดือนนี้เนี่ยเดือนกันยายน
ครับ
ก็ยังมีอยู่อีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับผม
ประเทศไทยเนี่ยเราสามารถที่จะจัดกิจกรรมเราสามารถที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวในประเทศไทยของเราได้ตลอดเวลาและประเทศไทยของเราเนี่ยมีความหลากหลายแตกต่างทั้งความเชื่อวัฒนธรรมเรามีทั้งคนไทยเชื้อสายจีนคนไทยเชื้อสายมอญเรามีทั้งนับถือศาสนาพุทธคริสต์อิสลามเรามีความหลากหลายแต่เราก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้เนี่ยอย่างปกติสุข
ครับ ฮะ ครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างปกติสุข
ผมอยากจะเสริมคุณขวัญคุณสว่างว่าคือบ้านเมืองเนี่ยเมื่อเดินไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมยัง นึกอยู่ว่าทั่วโลกจะอิจฉาเรานะ เมื่อทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยคือแต่ละเดือนอย่างที่คุณขวัญว่าปีใหม่เสร็จก็จะมากุมภาตรุษจีนตรุษจีนเสร็จก็จะมาสงกรานต์
ค่ะ ค่ะ
สงกรานต์เสร็จก็จะ มันจะมีเทศกาลศาสนานะเดือน3เนี่ย วันวิสาขะวันมาฆะก่อนนะวันเพ็ญเดือน3มาฆะ
วันนักขัตฤกษ์
วันเพ็ญเดือน 6วันวิสาขะวันอาสาฬหะเข้าพรรษา
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็ออกพรรษาก็บุญกฐินนะบุญเดือน6บุญกฐิน มีเขียนไว้เลยว่าประเพณี12เดือนไทยเนี่ยวันหนึ่งเราจะทำเป็นเลยฮะเป็นแพ็กเกจการท่องเที่ยวที่คนจะได้มาสัมผัสเป็นดินแดนในฝันนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะมีใช้จินตนาการนิดนึงจัดระบบเอาการตลาดเข้ามาใช้เนี่ยไม่ต้องปลูกอะไรก็ได้ให้คนมาเที่ยวแล้วก็กินอยู่ที่เนี่ยและเราจะทำไงว่าผมยังงงอยู่ว่าจะทำไงเราจะมีที่ต้อนรับเราจะเอากับคุณเตรียมกระเป๋าใส่สตังค์ไว้ให้พอเถอะเมื่อวันหนึ่งประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่แค่เปิดอาเซียนนะ
ค่ะ
ทั่วโลกเราจะเป็นจุดดึงดูดเป็นศูนย์กลางของโลกในอนาคต นอกจากกินเจแล้วเนี่ยวันหนึ่งคนจะหลั่งไหลมาอยากจะมาชมประเพณีนี้เราจะขายแพ็กเกจไปทั่วโลกได้เลยว่าเป็นอะไรที่โอ้
ครับ
วันเนี้ยพวกเราจะต้อง พยายามบอกให้เด็กรุ่นหลังให้เรียนรู้ให้เท่าทันการกินเจมีความสำคัญยังไงเขาต้องอธิบายได้เสร็จออกพรรษาสำคัญยังไงก็ถึงไงเขาอธิบายได้เสร็จไม่ใช่บอกว่ารู้แต่วัดพระแก้วรู้แต่ อยุธยานั้นประเพณีทุกอย่างมันจะต้องละเอียดยิบเป็นภาษาจีนได้ภาษาญี่ปุ่นได้ เหมือนกับเกาหลีเขาพูดแค่แดจังกึมทำอาหารอย่างเดียวคนทั่วโลกไหลไปทำอาหารที่นั่นถึงกับต้องเอามาเปิดกีฬาซีเกมนี่ครับเรานึกดูบ้านเราครับคุณสว่างว่าเราจะขนาดไหนถ้าเราอย่างนั้นนะผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ยังมีเรื่องอีกเยอะจะคุยเลยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคือประเพณีเนี่ยผมมองให้ความสำคัญของประเทศไทยเรา
ค่ะ
นะฮะว่า อย่างวันเนี่ยวันสงกรานต์เนี่ยผมมองหลักๆเลยเนี่ยวันสงกรานต์เนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าสงกรานต์เนี่ยจะมีความสนุกสนานมากโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็โอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าเที่ยวน่าสัมผัสนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราให้ความสำคัญตรงนั้นเนี่ยเราก็น่าจะมีการประชาสัมพันธ์ นะฮะแล้วก็พอวันสงกรานต์ปั๊บนี่จัดงานใหญ่เลย จัดงานใหญ่หมายถึงรัฐบาลต้องส่งเสริมนะส่งเสริมจัดกิจกรรมอะไรต่างๆจัดงานใหญ่นะฮะงานใหญ่มากๆนะฮะระดับประเทศเลยเงี้ยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยผมว่าน่า
ค่ะ
จะเป็นอะไรที่ออกมาสวยงามนะแล้วมันจะทำ
ภาษาฝรั่งว่าไงฮะเขาว่า
ค่ะ
water war
อืม
สงครามน้ำ
ค่ะ
เห็นอยู่ในอังกฤษระดับผู้ใหญ่เล่นเลยครับเอาปืนน้ำมาฉีดกันอ่ะ
ฮะ ฮะ
เรื่องน่าสนใจมากครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราให้คุณผู้ชมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อในรายการช่วงที่2ค่ะ เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเศรษฐกิจการเมืองนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการได้ค่ะผ่านทาง SMS หมายเลข 4689900 และสามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของรายการของเราได้นะคะผ่านทาง Facebook เพจของ Peace TV นั่นเองค่ะสั่งจากศาล
เรามาคุยเรื่องพรบทวงหนี้ดีกว่า
ครับเชิญครับ
ค่ะ
เป็นประเด็นที่ฮอตมาก
อ๋อ
น่า
สำหรับลูก
ครับ
สนใจ
หนี้เจ้าหนี้อะไรแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับสำหรับเจ้าหนี้แต่มันเป็นเรื่องที่สำหรับลูกหนี้ก็มีช่องทางแนวทางเนี่ย
ครับ
นี่ขนาด ประธานชมรมทวงหนี้นะ
ค่ะ
นายประชาชัยสุวรรณเนี่ยก็ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าคือการออกพรบก็คือยังไม่ผ่านเป็นกฎหมายนะฮะยังอยู่ใน
อ๋อมี
ค่ะ
ช่วงรับหลักการอยู่นะครับพรบทวงหนี้เนี่ยมันเป็นช่องทางอะไรหรือเปล่านะครับและปัจจุบันเนี่ยทางธนาคารเนี่ยสถาบันการเงินเนี่ยจะปล่อยกู้ให้กับ รายย่อยก็ไม่กล้าปล่อย
ค่ะ
เพราะปล่อยไปแล้วถ้าเกิดปัญหาไม่สามารถไปทวงถามหนี้ได้มีอย่างเดียวคือฟ้องร้องอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับมันก็ทำให้เกิดช่องว่างตรงนี้แต่เอาละพรบทวงหนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกนอกระบบ
ค่ะ
ไอ้ที่ปล่อยกู้นอกระบบไอ้พวกนี้เนี่ย
นิดนึงค่ะคุณสมหวังคะหลายๆท่านอาจจะเอ๊ะพรบทวงหนี้พอดีว่ามันเป็นประเด็นเล็กๆแต่ว่ามีการพูดคุยกันในสังคมค่อนข้างกว้างขวางแต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเอ๊ะยังไม่ทราบความเป็นมาความเป็นไปว่าเนื้อหาของพรบทวงหนี้เนี่ยโดยหลักและสาระสำคัญมันเป็นยังไงแล้วทำไมถึงเกิดมีความคิดเห็นนี้ขึ้นมาและมีหลายๆฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับพรบทวงหนี้นี้
ครับ ครับ ฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่าพรบทวงหนี้เนี่ยมันเป็น
ค่ะ
มันมีทั้งบวกทั้งลบนะครับนะฮะเป็นความคิดเห็นนะฮะ
ค่ะ
เป็นข้อวิจารณ์นิดนึงว่ามันมีทั้งบวกและลบไอ้บวกก็บวกกับลูกหนี้ไอ้ลบก็ลบกับเจ้าหนี้
ค่ะ
เป็นผลลบกับเจ้าหนี้ทีนี้ธนาคารเนี่ยเขาก็เริ่มจะเริ่มสกรีนละเริ่มมองแล้วว่า ปล่อยกู้แล้วจะได้เงินคืนไหมปล่อยกู้แล้วจะต้องไปติดตามหนี้ไหมถ้าติดตามหนี้ทวงถามหนี้ก็ผิดกฎหมายเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องฟ้องเลย
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาตรงนี้เนี่ยแล้วคือกฎหมายเนี่ย
้ครับ
กฎหมายเรื่องหนี้เนี่ยมันมีปัญหานิดนึงว่า มัน กฎหมายเนี่ยมันอ่อนเกินไปสำหรับผู้เป็นหนี้แล้วก็ผู้เป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้นะครับยกตัวอย่างสมมุตินะฮะ
ค่ะ
สมมุติว่าผมเป็นเจ้าหนี้เนี่ยผมขายสินค้าแบบนี้นี่ผู้ยกภาพให้เห็นชัดเจนนะฮะ
ค่ะยกตัวอย่างสมมติว่าคุณสมหวังเป็นเจ้าหนี้ขายสินค้าให้ขวัญ
สมมุติเนี่ยผมขายสินค้าให้คุณฝันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเงิน 1,000 บาทสมมุตินะฮะ
ค่ะ
แล้วคุณฝันก็เขียนเช็คมาให้ผม 1,000 บาท
ค่ะ
เขียนสั่งจ่ายล่วงหน้าอีก30 วัน พออีก30 วันเนี่ยผมเอาเช็คของคุณฝัน 1,000 บาทเนี่ยไปขึ้น
ไปขึ้นเงินค่ะ
แล้วธนาคารปฏิเสธการสั่งจ่าย
อืม
ผมตามทวงหนี้เดี๋ยวมีปัญหานะผมผิดกฎหมายนะ
อ๋อ
ผมไปตามทวงหนี้คุณฝันนี่ผมผิดกฎหมายทันทีเลยนะนี่ยกตัวอย่างภาพชัดเจน
ค่ะ
นะฮะผมไปตามทวงผมผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นผมก็ต้องดำเนินการฟ้องร้องตามกฎหมาย
อืม
แต่ไม่ใช่ไปทวงหนี้การทวงหนี้ถือว่าเป็นการประนอมหนี้เอ้ยยูจะจ่ายแล้วเมื่อไหร่เอ้ยยูจะยืดเช็คต่อไปไหมนี่โดยหลักการนะฮะไอ้เช็คที่มันเด้งออกมายูจะเปลี่ยนเช็คใหม่ไหมยืดออกไปอีก15
ค่ะ
วันหรือว่ายูจะตีเช็คใหม่มาเป็น2ใบใบละ500 บาท
อืม
มันเจรจากันนะเจรจากันประนอมหนี้แต่บอกเฮ้ยไม่ได้ถ้ากฎหมายออกมาเนี่ยทวงหนี้ไม่ได้ละ
ค่ะ
ผม 1,000 บาทเนี่ยพอเช็คเด้งมาผมต้องฟ้องเลย แล้วฟ้องมันมีปัญหาอย่างนี้ครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือกฎหมายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้คนที่มีความคิดที่จะตั้งใจจะโกงเนี่ย
ค่ะ
บาปจำหรือกลัว เอาว่าถ้าสมมุติไม่มีการจ่ายหรือจ่ายไม่ได้ถ้าเป็นคดีอาญา เป็นคดีอาญาเดี๋ยวนี้เนี่ยตัดสินเนี่ยไม่เกิน1 ปี
อืม
โทษไม่เกิน1 ปีนะครับหรืออาจจะไม่ต้องติดคุกหรืออาจจะแค่รอลงอาญานี่ถือว่าเป็นแนวทางที่คนที่คิดจะโกงต้องพูดภาษาชาวบ้านว่าถ้าคนคิดจะโกงมันคิดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่น่ากลัวอะไร
แต่ถ้าคนไม่คิดโกง
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร ไอ้คำว่าไม่น่ากลัวสำหรับมันเบาสำหรับคนที่มันคิดโกงไง
ค่ะ
ถูกไหมฮะยังดีเป็นหนี้100 ล้าน200 ล้าน
ค่ะ
เวลาไปขึ้นศาลฟ้องศาลศาลก็ตัดสินจำคุกปีหนึ่ง อาจจะรอลงอาญาจะเป็นหนี้10 ล้านล้านหนึ่งหรือ100 ล้านพันล้านเนี่ย คดีก็อย่างนั้น และกฎหมายเดี๋ยวนี้การฟ้องล้มละลายเนี่ยการฟ้องล้มละลายเนี่ยมันมีอายุความแค่3 ปี พอพ้นจาก3 ปีเนี่ยการล้มละลายก็ถือว่าจบก็กลับมาเป็นบุคคลธรรมดา
ครับ
เพราะฉะนั้นช่องว่างตรงนี้เนี่ยเรามองถึงว่า คือผมเข้าใจนะฮะว่าพรบทวงหนี้อาจจะ